ก่อนที่จะไปประเด็นข่าวสารอื่นนะครับ ไปติดตามที่ทางหน่วยงานนะครับ สถานที่เรารู้จักแล้วก็ผ่านไปผ่านมาจะไปสงขลาเข้าในเมืองหาดใหญ่ถนนสายเก่าครับ ที่มณฑลทหารบกที่ 42 ครับก็อยู่คู่กับ ชาวหาดใหญ่นะครับ เป็นค่ายทหารที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลามากว่า 33 ปี และวันนี้ครับก็ได้มีการจัดพิธีวันสถาปนาครบรอบ 33 ปี เพื่อเป็นการระลึกถึงวันก่อตั้งหน่วยไปติดตามรายละเอียดครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับตรงกับวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 42 ในวาระครบรอบ 33 ปี เพื่อระลึกถึงวันก่อตั้งหน่วย ซึ่งก็มีการถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำของทุกปีครับ โดยมีพลตรีปกรณ์จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมทั้งส่วนราชการในพื้นที่ข้าราชการและกำลังพลร่วมให้การต้อนรับครับ สำหรับพิธีวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 42 ก็ได้จัดให้มีพิธีสงฆ์โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย มีการถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์ถวายผ้าบังสุกุล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการกำลังพล และครอบครัวของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดมณฑลทหารบกที่ 42 ด้วยดีตลอดมา รวมถึงระลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพลที่ได้เสียสละทั้งชีวิตในการปกป้องประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องครับ นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายเสนาณรงค์รวมทั้งพิธีวางพวงมาลาพลเอกหลวงเสนาณรงค์พิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการในสังกัดค่ายเสนาณรงค์และพิธีทางศาสนาอิสลามด้วยครับ นั่นก็นับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับที่ได้มีการสถาปนาค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่ 42 นะครับ มาจนถึงวันนี้ครบรอบ 33 ปีแล้วนะครับในการก่อตั้งหน่วยทางข้าราชการนะครับของทางกองทัพบกรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติก็ให้เกียรติมาในพิธีวันระลึกถึงของวันสถาปนาในครั้งนี้ด้วยครับในพื้นที่ตำบลหาดใหญ่นะครับในพื้นที่คอหงส์นะครับซึ่งเป็นรอยต่อที่จะเข้าไปนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาสงขลาเข้ามาในพื้นที่หาดใหญ่เราก็จะเห็นนะครับว่าจังหวัด ทหารบกมณฑล ที่ 42 นะครับมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ก็อยู่ คู่เมืองหาดใหญ่นะครับคู่เมืองสงขลามาอย่างยาวนานพอสมควรครับ